ในขณะเดียวกันคนสร้างตึกก็ต้องมีความคิดว่าอ๋อตึกนี้เราสร้างเองไม่ได้หรอกเราแค่ลงทุน จริงๆแล้วคนผูกเหล็กก็คือคนที่เป็นกรรมกรคนที่อยู่บ้านนอกนั่นแหละ ถ้าสองฝ่ายเนี่ยคิดในลักษณะเกื้อกูลกัน ชนชั้นมันหายทันทีเลยมันเหลือแต่ความรัก ความเมตตา ความรักความเมตตาก็กลายเป็นพื้นฐานของ ความสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ต่อมาก็คือว่าชนชาติไทยเนี่ย กำลังถูกปั่น เป็นจิ้งหรีดใส่แว่นตา ให้ลบละลบราฆ่าฟันกันเองตอนนี้ คนไทยเนี่ยถูกปั่นให้ลบราฆ่าฟันกันเองเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนไทย ยังไม่เข้าใจว่าตัวเอง อยู่ในสถานะอะไรตอนนี้ ทำไมเขาสีมาให้ ไล่ป้ายกันเองตอนเนี้ยในครัวเรือนล่ะพ่อป้ายแม่แม่ป้ายลูกไล่ป้ายกันไปแต้มสีกันไปเรื่อยๆในที่ทำงานก็ไล่ป้ายกันไม่ชอบใครบอกอ่ะเอาสีนี้ไป ใส่ร้ายป้ายสีมันเกิดขึ้นในยุคนี้เมื่อก่อนภาพมันไม่ชัดใส่ร้ายป้ายสีมันเป็นยังไงนะเราก็ไม่เข้าใจมาเข้าใจตอนนี้แหละ เราเป็นจิ้งหรีดจริงๆเลยอาตมาภาพบอกเลยว่าเราเป็นจิ้งหรีดคนที่เขาปั่นเราเนี่ยเขายิ้มใหญ่เลยตอนนี้ โยมคิดดูกันแล้วกัน ว่ามันจริงไหม ประการต่อมาก็คือว่า ระบบ ครอบครัวของไทยเนี่ย กำลังจะคลอนแคลนอย่างยิ่งอย่างที่ได้กล่าวว่าเราไม่เลี้ยงลูกเองคนบ้านนอกมารับจ้างเลี้ยงลูกคนในเมืองคนในเมืองก็ไปหาเงินมาจ้างลูกจ้างคนบ้านนอกมาเลี้ยง คนบ้านนอกมีลูกให้ใครเลี้ยงปู่ย่าตาทวดญาติพี่น้องเลี้ยงในที่สุดคนสองพวกเวลาโตขึ้นมาเนี่ยก็เป็นโตเป็นคนที่โตขึ้นมาโดยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ได้เลี้ยงไม่ได้อบรมบ่มเพาะปลูกฝังคุณลักษณะพิเศษของชนชาตินั้นๆไว้ แต่ว่าถูกใครก็ไม่รู้ บางทีถ้ามีพี่เลี้ยงเป็น กะเหรี่ยงเป็นพม่า อาทิตย์หนึ่งอยู่กับลูกเสาร์อาทิตย์ จันทร์ถึงศุกร์ อยู่กับพี่เลี้ยงขอโทษที การกินก็ต้องไปกินอย่างเขาฟังเพลงอย่างเขานุ่งห่มอย่างเขาคิดอย่างเขา กว่าจะเข้า โรงเรียนประถมก็สายเสียแล้วกว่าจะเข้าอนุบาลก็สายเสียแล้ว เพราะฉะนั้นชนชาติเราเนี่ยตอนนี้กำลังผุพังในเรื่องนี้มากเพราะมักง่าย ฝรั่งเขาไม่จ้างคน เขาไม่มีแนนนี่ประจำลูก เขาต้องเอาคนที่ เป็นแนนนี่เนี่ยมีการศึกษาดีแล้วก็มาเป็นชั่วครั้งชั่วคราวหรือมีแนนนี่ประจำออฟฟิศพ่อแม่ต้องเลี้ยงลูกเอง เขาถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากจุดเปลี่ยนที่สำคัญคือคนที่ถูก คือคือคนที่เลี้ยงลูกเนี่ย เขาจะพูดว่า มือไหนก็ตามที่ไกวเปลมือนั้นครองโลกกุมโลก เพราะมันให้อิทธิพลต่อผู้ที่มีชีวิตกำลังเจริญเติบโต ประการหนึ่งซึ่งถือว่ามีความสำคัญมากก็คือว่า ระบบการเมืองซึ่งมีพรรคการเมือง ไม่เข้มแข็ง ระบบที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้พรรคการเมืองไม่เข้มแข็งทำให้คนที่เป็นตัวจริงเนี่ย ไม่กล้าเป็นกรรมการพรรคการเมืองเพราะกลัวถูกยุบ ถูกแขวนถูกห้อย นะ เอานายไหนก็ไม่รู้มาเป็นกรรมการพรรคการเมืองซึ่งอันตรายมาก มีมากพรรคเล็กพรรคน้อย เรายังไม่เคยเห็นอย่างอังกฤษเนี่ยเพิ่งได้ทาง parliament เป็นครั้งแรก คือได้รัฐบาลผสมนะ ไม่มีใครชนะเด็ดขาดต้องไปผสม Conservative กับ Liberal ไปผสมกัน เขาก็ได้รัฐบาลผสมเหมือนกัน เพราะว่าชนะกันไม่ขาด ระหว่าง Conservative กับ Labour รัฐบาลผสมเขาหนักใจมากเพราะว่าเขาไม่เคยมี ของเราเนี่ยถ้าเด็กถ้าขาดเลยหนักใจมากเราต้องผสมนะ เราถึงจะสบายใจผสมกันต่อรองกัน เป็นผลประโยชน์ อาตมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่ามันมีความจำเป็นมากระหว่างคนที่เป็นนักการเมืองแล้วไปบริหารกระทรวง แต่ไม่ตรงสายที่ตัวเองถนัด กระทรวงวิทยาศาสตร์เอาใครนักกฎหมายไปบริหารไม่ใช่เอานักวิทยาศาสตร์ไป กระทรวงเศรษฐกิจเอาใครก็ไม่รู้ไปบริหาร ตอนนี้กระทรวงต่างๆของเราเช่นกระทรวงการคลัง ว่าการเนี่ยคลัง ตรงสาย แต่ว่ากระทรวงอื่นๆเนี่ยเรายังไม่เห็นว่า มีกระทรวงไหนที่มันตรงคนจริงๆเราฝากประเทศชาติบ้านเมืองไว้กับคนซึ่งไม่ตรงสายไม่เชี่ยวชาญในสายเนี่ยอันตรายมากนะเหมือนกับคนหัดขับรถใหม่ แล้วเราก็นั่งพาผู้โดยสาร ให้เขาขับเลย ไม่เคยขับมาก่อนเลยแต่ว่าขับรถอย่างรวดเร็วเลย เราไว้ใจคนขับมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นภาระหน้าที่ก็คือว่าพรรคการเมืองจะต้องจัดสรรนักการเมืองให้ตรงสาย เนี่ยอาตมาภาพก็คิดมานานว่าเมื่อไหร่จะได้เจอสักทีหนึ่ง หายากมาก ประการสุดท้ายซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเป็นเรื่องใกล้ตัวนะ